บ้านน่ะได้ทุ่มกว่าผมนะ ตื่นขึ้นมาหาทุ่มกว่าวันนี้มันว่า เนี่ยสั่งทำแค่เด้อ ใคร ไอ อ๋อ เสร็จหรือยังบอกเอามานะสักสองตัวก่อน เพราะไม่มีเบอร์มัน ขอโอกาส ครูบาอาจารย์เนาะคณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เช้าวันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2566 เอาวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ เริ่มต้น นะ เป็นวันเริ่มต้นในการ ทำมาหากินต่อสู้ดิ้นรนเนาะทั้งโลก ส่วนทางธรรม นะ เรียกว่าทางธรรมเนาะ ชาววัดเนาะ เมื่อวานนี้ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ได้ประกาศ จะปิดรับแม่ชีที่250พระสงฆ์250ก็ได้มี กัลยาณมิตร ทั้งพระทั้งชี ที่จะเข้ามาบวช จอง <laughs> จองมันมากมายเนาะ หลวงตาก็ ให้ผล มีเหตุ มันก็เลยมีผล ว่า สถานที่ การก่อสร้าง กุฏิเนาะ ตอนนี้ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก่อสร้างกุฏิ สำหรับ แม่ชีได้ประมาณ217หลังแล้ว หลวงตาไปสำรวจดูด้วยตัวเอง ก็ขาดอยู่ที่33หลังจะครบ250นะ พอดี ในจำนวน250หลังเนี่ย ก็จะเต็มพื้นที่ถ้าอีก33หลังเนี่ยก็จะเต็มพื้นที่ที่ซื้อใหม่ที่เป็น บริเวณเขตอาณาบริเวณของวัด เต็มเนาะ คือมีมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็เลยมี เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมอยาก จองไว้ ในโควต้าจำนวน <laughs> มากมายเลยเนาะ ทั้งพระทั้งชีเนาะทั้งนั่น พระก็มีเดินทางมาด้วยตัวเองด้วยมาสมัครไว้ นะ เมื่อวานนี้หลวงตาก็ให้ครูบาทุยเป็นคน นั่นพระนี้ก็จะรับได้อยู่ประมาณอีก50 ลูกเนาะ สำหรับกุฏิ ทางแม่ชี33หลังนี้ ก็มีเจ้าภาพ ขอยื่นมาแล้วหนึ่งหลังเนาะ หนึ่งหลังว่างั้น อยาก เป็นเจ้าภาพ 150,000 บาทต่อหลังเนาะ ขาดอยู่32หลัง 33ได้มาแล้วหนึ่งหลังเนาะ ใครอยากเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลยก็ได้นะ ละ10หลังก็ประมาณ 1.5 ล้าน นะ33หลังก็ประมาณ5 ล้านนะประมาณนี้นะ ใครอยาก ทำในส่วนที่เหลือก็ได้นะ ประมาณ5 ล้านบาทเนาะเฉพาะค่ากุฏิจะสร้างอีก33หลังสำหรับแม่ชีสำหรับพระนี่ก็ประมาณอีกประมาณ60หลังนะ60อีก60หลังนะกุฏิพระเนาะ ใครอยากเป็นเจ้าภาพ ผู้เศรษฐีผู้มีตังค์เยอะๆก็ได้นะ นะ อยากเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสร้างไว้แล้วก็เป็น ของแผ่นดินของศาสนา ผู้มาอยู่จะได้ฝึกตนเนาะ ถามว่า ถึงไม่มีเจ้าภาพหลวงตาก็จะเป็นเจ้าภาพสร้างอยู่ดีนะเพราะว่ามันจำเป็นนี่กิเลสมันมีเหตุผลเสมออ้างความจำเป็นนี่แหละเนาะ เพราะ คนประมาณ600คนเนี่ยถ้ารวมมาเต็มพื้นที่600คน ก็ต้องมีที่อยู่กุฏิ600หลัง ถ้า600คนถ้า500คนก็ต้อง500หลัง เพราะนักภาวนา นะ ถ้าอยู่รวมกันก็ไม่ใช่นักภาวนา นักภาวนาต้องอยู่คนเดียวไม่ว่าหญิงหรือชายจะเกิดผลเขาเรียกกายวิเวกจิตวิเวก นะ ต้องมีที่ ฝึกตนเป็นส่วนตัวนะกุฏิน้อย อยู่คนละหลังละหลังนี้ เรามีห้องน้ำในตัวทั้งหมด นะ มีห้องน้ำในตัวเลยเนาะมีมุ้งลวดนะ มีมุ้งลวด ไม่ต้องห่วงเรื่อง นั่นเนาะ ส่วนเรื่องความสะอาดทำเอาเอง กุฏิใครเน่าก็ไปดูก็แล้วกันดูเองเนาะ ส่วนก่อสร้างตอนนี้ หลวงตา คิดว่าเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ24หลัง เป็นอย่างน้อย นะ24หลังต่อเดือนเนาะ เห็นไหม ก็ใช้เงินใช้ปัจจัยจำนวนพอสมควรนะ3-4 ปีมานี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่เคยหยุด การสร้างกุฏิเลยนะ โดยเฉพาะวัดเรานะไม่มีกฐินไม่มีพระป่านะไม่มีงบประมาณใดๆทั้งนั้นนะ ที่ สนับสนุนพวกเราทำกันเองเนาะ โดยเฉพาะหลวงตา ก็ต้องตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เพื่อจะ นำปัจจัยส่วนนี้ ซึ่งเป็นจำนวนมากอยู่พอสมควรที่จะมีค่าใช้จ่ายแต่ละวันแต่ละเวลา นะ เพราะกุฏิแต่ละหลังนะก็ต้องมีน้ำมีไฟเนาะ เรามีพัดลมให้เนาะ มีผ้าห่มมีหมอนให้เนาะ แล้วพวกที่สึกไปเนาะพวกที่ออกไปก็กรุณาอย่าเอาพัดลมไปด้วยเด้อ นะ พัดลมแหมเอารถมาใส่รถปิกอัพไปด้วย นะ โอ้โหพัดลมยังไม่เอาไว้ให้เพื่อนเลยเนาะ นี่ไม่ดีไม่ไขเอาก๊อกน้ำกูไปด้วย สำหรับ เห็นไหม คนดี ก็ทำชั่วได้ยาก คนชั่วก็ทำดีได้ยากเหมือนกันนั่นเขาเรียกว่าสันดานหรือนิสัย นะ สันทันทสันดานของแต่ละคนนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เป็นธรรมดาของโลกนะ คนที่ชอบก็ยกย่องสรรเสริญคนที่ไม่ชอบ ก็ ว่ากล่าวว่าด่ากันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ธรรมดาส่วนมากคนที่ด่าก็ไม่ค่อยบาทตังแดงเดียวมันก็ไม่เคยมาให้กูนะ แปลกประหลาดมากเลยนะ สิ่งที่ เราทำเมื่อวานนี้ก็มีครูบาอาจารย์ เดินทางมาของบขอโน่นขอนี่เยอะแยะมากมาย ซึ่งหลวงตาก็ประกาศว่า หลวงตางดนะ งด เพราะว่าทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีปัจจัยแล้ว นะ หมดแล้ว ให้ไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรจะให้แล้ว นะเหลือแต่ตัวกับหัวใจเนาะ นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นวัดที่ยากจนแต่คนอื่นมองที่เรา เสียออกไปบริจาคออกไป ตอนนี้ หลวงตา ประกาศเลยว่า งด บริจาคช่วยเหลือองค์กรต่างๆนะ ที่ทำหนังสือมาเพราะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีปัจจัยแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ ก็ขอเสียใจด้วยเนาะที่ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เพราะหลวงตาก็ผิดหวังแล้วตอนนี้ <laughs> นะไปขอกับคนดีๆก็แล้วกันเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็มี มาขอ 3-4 หนแล้วกูก็ช่วยไปทุกหนพอกูไม่มีปุ๊บมันบอกว่า <laughs> น้อยใจว่างั้นไม่ได้ว่างั้น โอ้ นะ กูก็เลยว่ากูก็น้อยใจเหมือนกันแหละ <laughs> ที่กูไม่มีให้ เนาะ เห็นไหมเขาไม่รู้หรอกว่าเราไม่มีเนาะ มาขอได้ก็ว่าดีเนาะไม่ได้เขาก็โกรธเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะโกรธก็โกรธไปเนาะเพราะเราไม่มีเนาะเราไม่มีให้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ มีค่าใช้จ่ายอันมหาศาลพอสมควรเนาะเฉพาะคนอยู่ในวัดก็500กว่าคนนี้ก็ถือว่า มากมายต่อไปเราก็คงดูแลแต่ส่วนในบริเวณ ครอบครัวของพวกเราเนาะ ก็ขอประกาศด้วยเนาะ งดรับ งดบริจาคเนาะ งดบริจาค เพราะว่าหลวงตาไม่มีตังค์แล้ว วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หมดตูดแล้ว ถ้าพูดภาษาหลวงตาหมดตูด ไม่เหลือแล้วเนาะ นะ สำหรับเรื่องครูบาอาจารย์ที่ประสงค์ที่จะมาจองในโควต้า อีก50รูปนี้เนาะก็ ไปติดต่อที่ครูบาทุยลงไว้เนาะลงจองไว้นะ สำหรับ แม่ชีก็ ไปจองได้ที่แม่ชีเจิ้นเนาะ เหลือจำนวนอีก10ท่านเนาะ
บ่เหลือค่ะถ้าสิเอาตามจอง
จองเต็มแล้วเนาะ
หนูก็เลยว่าไผมากก่อนก็
แม่ชี เต็มแล้วเหลือล้นแล้ว เหลือ10 คนท่าน10 ท่านนี้ใครมาก่อนก็ถือว่า ได้โควต้านี้ไปเนาะ เพราะว่า มันล้นแล้วเนาะ ล้นแล้วเนาะ ดูว่า ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ กูว่ากูต้องมีดีอยู่หรอกเนาะ คนถึงอยากมาอยู่ด้วยเนาะ ตั้ง500-600 คนนะ หรือพวกนี้โง่ก็ไม่รู้ พวกใดมาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเป็นคนโง่ ทำไมคนโง่เยอะจังเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ชาติหน้าค่อยเจอกันว่างั้น ชาตินี้รับได้แค่นี้แหละ ถ้ามีนะถ้ามีชาติหน้าค่อยเจอกัน
หลวงตามีคำถามธรรมะ
มีไหม
ครับคุณจันโตถามว่าขออนุญาตเรียนถามครับ สุขทุกข์วางเฉยใช่เราไหมครับขอความเมตตาครับ
อ๋อ แค่รู้เฉยๆไม่ใช่เราหรอกถ้าเราปรุงนะค่อยมีเรา นะอย่าลืมนะว่าการปรุงนี่คือการเกิด การปรุงนี่แหละคืออุปทาน นะ ในระบบการเกิดของปฏิจจสมุปบาท เนาะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยตัวสติตัวรู้ตัวสัมปชัญญะ ให้เท่าทัน ธรรมะเนื้อแท้แล้วแก่นของธรรมะจริงๆก็คือสติ นะ ตัวสตินี่แหละแล้วเราจะอบรมสติเอาไว้ตรงไหนก็คืออานาปานสติเห็นไหมอานาปานสติหมายถึงเอาสติไว้แนบไว้กับลมนั่นแหละคือ วิธีนะ เพราะเราอยู่ในลมเราก็จะเห็นความคิดผุดผ่านผุดผ่าน เราก็จะเห็นว่าความคิดมันเกิดอยู่ตลอดเวลา ความคิดเนี่ยไม่ใช่เราเห็นไหม มันจะแยกตัวเมื่อก่อนเราเป็น กับความคิดเป็นอันเดียวกัน นะแต่พอมานั่งดูแล้วอ้าว ความคิด <laughs> มันคิดเองไม่ใช่เราคิด พอมันคิดเนี่ยยังไม่เกิดนะ ที่ว่ามันเกิดนี่คือสัญญาตัวความเนี้ยปรุงแต่งอ่ะยังไม่ได้ปรุงนะ เข้าใจไหม มันคิดขึ้นมาปุ๊บเนี้ยถ้าเราไม่ปรุงมันก็ดับลงแต่ถ้าเราปรุงมันก็ไม่ดับไงมันก็ไปต่อเป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละคือการเกิดระบบของปฏิจจสมุปบาท นะ การตัดกระแสแห่งการเกิดคือทำยังไงเราจะไม่เข้าไปปรุง เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในฐานของลมหายใจให้ได้ แค่นี้ รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆนะ การเกิดหรือ ถ้าเราไม่ปรุงภพชาติเราก็สั้นลงนั่นเองเนาะ เมื่อปรุงเมื่อไหร่ภพชาติก็เกิดทันทีตัวเราก็เกิดขึ้นทันทีนั่นแหละเรียกว่าตัวเราเรียกว่าตัวกูของกูเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้น การมีสติแนบอยู่กับลมหายใจนี่แหละคือการ ตัดกระแสแห่งการเกิดจำไว้
ขออีกคำถามครับหลวงตาครับจากคุณสิทธิพัฒน์ครับ กราบเรียนถามจิตเห็นจิตเห็นอย่างไรครับ
จิตเห็นจิตในสติปัฏฐานสี่นะ ทำไมจิตมีสองล่ะ ฮะไหนบอกจิตมีดวงเดียวล่ะ ทำไมจิตเห็นจิตจิตในจิตอีกแล้ว เห็นไหม อันนี้มันเป็นภาษา จำไว้ จิตตัวหนึ่งเนี่ยถ้าจิตเห็นจิตจิตตัวหนึ่งคือจิตตสังขารหรือความคิดปรุงแต่งนั่นเอง จิตตัวหนึ่งคือสติเห็นไหมถ้าสติเข้ามาอยู่ในลมหายใจสติตัวเนี้ย ก็จะกลายเป็นผู้รู้นั่นเองเรียกว่า จิตตสังขารหรือความคิดจะเป็นผู้ถูกรู้นั่นเองเรียกว่าจิตเห็นจิตก็ได้ นะแล้วแต่จะตั้งชื่อเอานะ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ก็รวมอยู่ในอานาปานสตินี่แหละ เห็นไหมพระพุทธเจ้าพูดว่า ดูก่อนอานนท์ บุคคลใด เจริญทำให้มากด้วยอานาปานสติจนสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์นะนี่ นะ ไม่ต้องไปคิดมากเพราะความคิดนี่มันหลอกลวงตลอดอ้าวมาแล้วมา ผู้ที่จะถวาย กุฏิ มาจากอะไรนะเยอรมันเอ้ยไม่ใช่ออสเตรเลีย บินมาจากออสเตรเลียเนาะ มาแต่เมื่อวานนะ เนี่ยเป็นคนแรก ที่ทำกุฏิแม่ชีเนาะ33หลังมาแล้วหลังหนึ่งแล้วเนาะ บินมาจากออสเตรเลียเนาะนี่เห็นไหมคนออสเตรเลียเขาฟังหลวงตาเยอะนะ FC ครูบาฉาย ด้วยครูบาทุยด้วยแม่ชีเจิ้นด้วยเนาะ
ค่ะแค่โอนใช้โอนเอาเพราะว่า
อ้าวโอนก็โอน
กดไม่ทันกดไม่รู้ไปกดยังไงที่นี่ หาธนาคารยาก
โอ้หาธนาคารไม่เจอหรอกไม่เหมือนออสเตรเลีย อ้าว นะเพราะฉะนั้นเนาะ ตอนนี้ กุฏิ33หลังเหลืออยู่32นะฮะ ของแม่ชีนะเหลืออยู่32เห็นไหมแต่คนจองหมดแล้ว <laughs> จองเขาอยู่นะ <laughs> เห็นไหม มา ผู้ใดมาก่อนเนาะก็ถือว่าได้สิทธินั้นเนาะเพราะว่าจองมันเยอะเหลือเกินเนาะ นะเพราะฉะนั้นนะ ชื่ออะไรนะ ฮะ
เจนนี่โฮ เจนนี่โฮ
เจนนี่โค โอ้โห กูก็พูดภาษาอังกฤษเลยนะเจนนี่โค โคนะโค นะเจนนี่โคจากออสเตรเลียถวายกุฏิ จำนวน 150,000 บาทสาธุนะ ฮะ เจนนี่โคนะ นะ นะ นี่ บินมาจากออสเตรเลียเลยนะ เห็นไหม มาทั้งครอบครัวเลยเนาะ เห็นไหม นะ ภารกิจ เยอะแยะมากมายสำหรับหลวงตาเนาะ ตอนนี้ก็ทางมูลนิธิ กู้ภัย ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็ต้องการรถ ฉุกเฉินคือรถอะไรนะ ambulance อะไรเนี่ย ambulance เหรอ ambulance หรือ ambulance กูก็จำไม่ได้ เนาะ กูก็ป.4 เนาะ นี่แหละป.4 พูดภาษาอังกฤษก็อย่างเงี้ย ambulance ambulance ใครอยาก ถวายก็ได้นะ ambulance ambulance เนาะ คือ เราช่วยคนได้เยอะเลยเนาะตอนนี้ อยากได้รถ ambulance 1 คันเนาะ เศรษฐีผู้ ใจบุญก็ ช่วยได้นะ เอามาช่วย มูลนิธิวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่เป็นกู้ภัยเนาะ แล้วก็อยากได้อะไรนะเครื่องปั๊มหัวใจด้วยเนาะ เวลา ไปกู้ภัยไปช่วยเหลือคน นะ ซึ่งหลวงตาก็ได้รถมาคันหนึ่งสองคันแล้วล่ะที่อยู่กู้ภัยแต่ทีนี้ รถอะไรนะ ambulance เนี่ยยังไม่มีเนาะ นะ คิดว่า ใครอยากทำมูลนิธิ มอบรถก็ได้นะ ก็ขอให้ รับทราบ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มี หน่วยกู้ภัยอยู่3จังหวัดเลยนะที่หลวงตาทำไว้ นะ เห็นไหม เพื่อช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมเนาะ เห็นไหม สาธุเนาะ คุณเจนนี่โพนะจากออสเตรเลียพร้อมครอบครัว ถวาย กุฏิหนึ่งหลังจำนวนเงิน 150,000 บาทขอสาธุการด้วยธรรมเอาสาธุดังๆสาธุ โอ้ถ้าได้สองหลังนี่ดังกว่านี้นะ นะ
ให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งออสเตรเลียก่อนนะ
โอ้
เหมาหมดเลย
งั้นกูซื้อเองดีกว่า
ของออสเตรเลีย
ถูกของไทยอ่ะ ออสเตรเลีย ตั้งใจรับพรแล้วทีนี้ได้ตังค์แล้ว ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะสมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดมรณโสยะธามณิโชติละโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ